เตือนภัยใกล้ตัวกับเคเบิล
สวัสดีค่ะ มาพบกันในช่วงเตือนภัยใกล้ตัวกับเคเบิลค่ะ และในวันนี้นะคะ ดิฉันก็มีข้อมูลเกี่ยวกับคนที่ชอบรับประทานยาลดความอ้วนนะคะ ซึ่งส่งผลกระทบอย่างไรต่อสุขภาพของเรานั้น เดี๋ยวเราไปรับชมรายละเอียดตรงนี้พร้อม ๆ กันเลยค่ะ อย่างที่ทราบกันดีนะคะว่า ความอ้วนเป็นอุปสรรคอันดับต้นๆสำหรับคนที่อยากดูดี เพราะน้ำหนักตัวที่ไม่สมดุลจะทำให้บุคลิกภาพและความมั่นใจของเราดูลดลง แถมความอ้วนยังเป็นบ่อเกิดของโรคต่างๆ อีกมากมาย ลดง่ายผอมไวไม่ต้องอดอาหาร นี่คือแรงดึงดูดให้วัยรุ่นนิยมใช้ยาลดความอ้วน เป็นทางออกให้สำหรับปัญหาส่วนเกิน ซึ่งปัจจุบันนี้ยาลดความอ้วนนั้นก็หาซื้อได้ง่ายดายบางครั้งไม่จำเป็นต้องพบแพทย์ก็สามารถหาซื้อได้ แต่ทราบกันหรือเปล่าคะว่ายาลดความอ้วนที่วางขายอยู่ตามท้องตลาดนั้น ส่วนใหญ่เป็นตัวยาที่อยู่ในกลุ่มที่ช่วยลดความอยากอาหาร หรือทำให้เบื่ออาหารเท่านั้น ที่สำคัญยาในกลุ่มนี้จะมีข้อเสียมากกว่าข้อดี เพราะหลังจากที่น้องๆรับประทานยานี้แล้ว จะทำให้นอนไม่หลับปากแห้ง กระหายน้ำ หงุดหงิด คลื่นไส้ อาเจียน เวียนศีรษะ และเมื่อใช้ยาไประยะหนึ่งจะเกิดภาวะดื้อยาทำให้ต้องเพิ่มขนาดของยามากขึ้น และอาจจะเป็นอันตรายต่อร่างกายได้ ดังนั้นการใช้ยาประเภทนี้จึงต้องอยู่ภายใต้ความดูแลของแพทย์อย่างใกล้ชิดเท่านั้น และเมื่อหยุดใช้ยาส่วนใหญ่จะกลับมามีน้ำหนักเท่าเดิมหรือเพิ่มมากขึ้นกว่าเดิมด้วย ทางที่ดีที่สุดของการลดความอ้วนให้ปลอดภัย น้องๆควรเริ่มจากตัวเอง อาจจะเริ่มจากการฝึกตัวเองให้มีพฤติกรรมในการกินที่ดี หลีกเลี่ยงอาหารที่มีไขมันและพลังงานสูง รับประทานผักและผลไม้เป็นประจำหมั่นออกกำลังกายและพักผ่อนให้เพียงพอ
ท่องจำขึ้นใจเลยนะคะว่า คนผอมไม่ใช่จะดูดีได้เสมอไป คนที่สุขภาพร่างกายแข็งแรงต่างหากที่จะดูดีกว่า ติดตามชมในช่วงเตือนภัยใกล้ตัวกับเคเบิลได้ใหม่สำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้ว สวัสดีค่ะ